สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู วิธีการปลูก ออนซิเดียมดีกว่าครับ ยกตัวอย่างออนซิเดียมครับแฟนคลับ FC ถามมาครับผมว่า กระถางทึบๆอย่างเงี้ยเราจะต้องปลูกยังไงครับ อันนี้ยกตัวอย่างออนซิเดียมนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกผมแยกกอครับ กอเขาใหญ่มากผมก็เลยแยก เป็นต้นเล็กๆครับ ผมมาอนุบาลเขามาแยกกอเขา ขนาดนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับท่านผู้ชมก็ เกือบครึ่งปีนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมแยกออกมาแล้วมันก็ได้หลาย หลายกระถางเหมือนกันครับ แต่ผมใช้ มะพร้าวสับนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตอนอนุบาลได้ แต่ว่า พอเขาโตแล้วเราต้อง ทำใหม่ครับผม ให้มัน มาตรฐานกว่านี้ ให้มันโปร่งๆกว่านี้ครับ นี่ครับ พอต้นเขาใหญ่ ต้นเขาโตแล้วเขาก็จะมันจะแน่นไปครับท่านผู้ชม มันจะมีผลกับ โรคเชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูดีกว่าครับ ว่าจะต้องทำยังไงครับ อุปกรณ์เครื่องปลูกครับ ก็คือ อันนี้ไม้ครับ เศษไม้แข็งๆหน่อยครับ แล้วก็ถ่านครับ เนี่ยหรือจะมากกว่านี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม จากเป็นมะพร้าวสับก็เป็นกาบมะพร้าวครับ อันนี้ผมแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ออนซิเดียมเป็นอะไรที่ปลูกง่ายครับ เนี่ยแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับอย่าเพิ่ง เอามาใช้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่แช่น้ำนี่ผม อันนี้ผมทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูดีกว่าครับ สักกระถางหนึ่งนะครับ โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อันนี้คือเขาเรียกว่ากระถาง ที่มันทึบนะครับ กระถางโป่งๆมันจะดีกว่าครับผม อันนี้กระถางทึบนะครับ FC ท่านหนึ่ง ถามมาที่บ้านเนี่ยมีกระถางทึบๆอย่างเงี้ยเยอะเลย เขาอยากจะ ใช้ประโยชน์ครับผม แล้วก็ปลูกกล้วยไม้ มีเยอะเนี่ย กระถางโป่งๆเป็นแบบนี้ครับ จะดีกว่ากระถางทึบนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีกระถางที่โปร่งๆก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ ยกตัวทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูสักกระถางครับ ก่อนอื่นเราก็ดึงมาเลยครับ อันนี้เมื่อก่อนเป็นต้นเล็กๆนะครับ เนี่ยผมก็ปลูกไว้เนี่ย พอออกมานะครับ เห็นไหมมะพร้าวสับ เต็มเลยครับ แล้วมันทำให้แน่นครับ เนี่ย มันแน่นจนเกินไปครับท่านผู้ชม ก็ มะพร้าวสับนี้ทิ้งเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ พอทิ้งปั๊บเราก็ล้างกระถางหน่อยครับ เอาน้ำฉีดทำความสะอาดหน่อยครับ จัดการล้างเรียบร้อยครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะแขวนไว้กับโรงเรือนนะครับ ปกติผมวางกับพื้น วางไว้กับโต๊ะหินอ่อนครับ นี่ครับ นี่นะครับ ปั๊บเราก็ มาตัดรากเขาสักหน่อยครับ เอาไปปลายนะครับ แต่งเขาให้ดูดีสักหน่อยครับ ไอ้ใบไหนที่มันเหี่ยวๆแห้งๆก็เราก็ อย่าเอาไว้ครับ เอาออกไปเลยครับ กระถางทึบๆอย่างนี้มันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ เราอย่าใช้มะพร้าวสับ เราใช้กาบมะพร้าวครับผม บางท่านไม่รู้กาบมะพร้าวครับ หรือหลายๆท่านหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้แล้วครับนี่คือ กาบมะพร้าวนี่ เสียงนกนะครับท่านผู้ชม ธรรมชาติมากครับสวนปุ๊กป๋อง channel นี่ แล้วก็อันนี้เศษไม้ครับ มีมากกว่านี้ก็ได้ครับนี่วางก้นไปเลยครับวางตรงตูดครับไม่ใช่วางก้นตรงตูดหรือก้นก็ได้ครับ ตูดกระถางก้นกระถางครับ อันนี้คือถ่าน นะครับ เราอยากให้มันโปร่งๆครับ แล้วก็ วาง ตัดมาครึ่งหนึ่งนะครับ กาบมะพร้าวแล้วก็วาง อย่างนี้ครับ นี่ พอวางเสร็จปั๊บเราก็เอา กล้วยไม้ครับลงเลย นี่ เห็นไหมครับข้างล่างเขา โปร่งๆนะครับ เพราะว่าการที่มันโปร่งๆมันจะช่วยทำให้รากเขาเดินได้สะดวกครับ นี่ฮะ ก็ บังคับให้เขาดูดีสักหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ ง่ายๆครับ ต้องเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม ต้องเปลี่ยนเอาเป็นมะพร้าวสับ ออกแล้วก็เอาเป็นกาบมะพร้าวใส่จะดีกว่าครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยตามปกติครับจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือว่าเป็นปุ๋ยออสโมโคสก็ได้นะครับ ปุ๋ยเกล็ดก็สูตรเสมอนะครับสูตร 20-20 นะครับ แล้วก็ฉีดยากันเชื้อราไว้บ้างทุกอาทิตย์ก็จะดีครับยิ่งหน้าฝนต้องทุกอาทิตย์นะครับ ยากันเชื้อรานี่สำคัญมากครับเพราะว่า โรคเชื้อรานี่มันมากับเม็ดฝนครับกับน้ำฝนเนี่ยครับ อันตรายมากครับ ถ้าเป็นแล้วจะรักษายากครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ อันนี้ ทำให้ดูสักกระถางนะครับผม ใบไหนที่มัน ไม่ต้องไปเสียดายครับตัดออกก็ได้ใบเหลืองๆนะครับ เราก็จะได้ออนซิเดียมหลายๆกระถางนะครับ แยกก็ง่าย การปลูกก็ง่ายครับผมเนี่ย เดี๋ยวก็ได้เห็นดอกเขา ผมมีอยู่กระถางหนึ่งเขาเริ่มแทงช่อดอกมาแล้วครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เริ่มแล้วครับเห็นไหม อันนี้ตุมๆครับ ช่อดอกมาแล้วครับนี่ ออนซิเดียมเป็นดอกไม้ดีอย่างนะครับที่ว่า ถ้าเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์เขาจะออกดอกทั้งปีนะครับไม่เกี่ยวกับฤดูกาลครับ โอเคครับท่านผู้ชมหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาดู ก็ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ก็ถ้าชื่นชอบในปุ๊กป๋อง channel นะครับ ก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยฝากกดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงคนที่เข้ามาดูก็ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ชีวิตมีแต่ความมั่งคั่งนะครับร่ำรวยกันทุกคนครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากให้เพื่อนๆรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ช่วงว่างๆครับท่านผู้ชมผมก็เนี่ยครับมันก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยปลูกไว้ วางไว้ใน ฝาพัดลมเนี่ยครับมีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวสับนะครับเนี่ยฮะ การขยายพันธุ์ของอันนี้จะเป็นเอื้องสาย หลวงใต้ครับ มีเอื้องสายหลวงใต้แล้วก็เอื้องสายฟิลิปปินส์ครับ นี่เอื้องช้างน้าวครับท่านผู้ชม เนี่ย ส่วนอันนี้ก็เอื้องช้างน้าวนะครับเนี่ย เขาสมบูรณ์นี่ยาวประมาณเมตรครึ่งครับเกือบ2 เมตรนะครับ อันนี้เป็นต้นใหม่ครับ เป็นลำตะเกียงผมแยกออกมาครับเนี่ย สังเกตว่าผมจะใช้ กระถางที่มันโปร่งๆนะครับ แล้วก็วางฐานข้างล่างวางท่อนไม้ครับ จะให้มันโปร่งๆนะครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็ เป็นปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับสักคืนหนึ่งนะครับถ้าเอามาใส่เลยมันเค็มเกินไปครับ เนี่ยผมขยายไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็แยกออกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็ อยู่ในโรงเรือนที่ 80% นะครับ อย่าเพิ่งเอาออก โรงเรือนที่ 60% นะครับ ช่วงนี้เขาอนุบาลเขาก่อนครับ ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ สักประมาณ 3 อาทิตย์ครับผมจะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเกรดนะครับ นี่ แล้วก็ครบเดือนผมก็จะโรยๆพวก ปุ๋ยคอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้กับมัดไว้กับตอไม้ สิงโตรวงข้าวครับ นี่เป็นเอื้องสายน้ำผึ้งลาว พอปลูกไว้มันก็จะงามลักษณะนี้ครับ พร้อมที่จะออกดอกปีหน้าครับท่านผู้ชม แต่ถ้าปลูกใหม่ๆปีแรกจะไม่ค่อยออกดอกนะครับ น้อยมากที่จะออกดอกครับ